ตอนนี้สี่โมงครึ่งนะทุกคนแล้วก็อันนี้คือที่เดินมานะครับเดินผ่านมาแล้วก็มาแวะคาเฟ่เนี่ยคาเฟ่เขาบอกว่าอยู่ กลางสวนเลย เดี๋ยวเดินอีกเดินอีกประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเมตรนะครับก็จะถึงวัดปรมัยยิกาวาส <laughs> มะม่วง มะม่วง เอ๊ะ มันมีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยอ่ะ มีวิน แต่ว่าแบบ มาเดินมันจะสนุกกว่านะ จริงๆแบบ ทำคาเฟ่ได้ทุกที่เลยนะ เพราะว่าคนก็ไปแหละ นี่ขนาดเรายังมาเลย เรายังเดินผ่านมาแล้วคนก็เดินกันเรื่อยๆเลยนะคือมีทั้งคนปั่นจักรยานมีทั้งแบบคนนั่งวินมีทั้งคนเดิน บรรยากาศดีมาก สี่โมงครึ่ง เดี๋ยวเดินไปวัดปรมัยยิกาวาสแล้วก็ ไปไหว้พระแล้วก็แบบไปให้อาหารปลาแถวนั้นแหละ แล้วค่อย นั่งเรือกลับ อันนี้คือเขาตัดหญ้าอยู่ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นร้านอาหารเหมือนกันนะ แต่ว่าทางนี้มันเหมาะกับการปั่นจักรยานมากเลยเนาะ เนี่ยปั่นจักรยานเล่นแล้วคือ ต้องมาปั่นตอนเย็นนะ <laughs> ปั่นกลางวันก็อาจจะร้อนนิดนึงแต่ถ้าปั่นตอนเย็นนี่น่าจะฟินอยู่นะ บรรยากาศดีอยู่นะเนี่ย โอ้เนี่ยถ้าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่แบบ รถเข้ามาเยอะ พามาเดิน พามาเดินแบบ สบายๆ เดินเล่นๆชิวๆอยากมาอยู่อย่างนี้บ้างจัง อยู่แบบ <laughs> แล้วคืออยู่หลังเดียวแบบว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอะ่ะแล้วก็มีพื้นที่รอบบ้านแบบว่าคือพื้นที่รอบๆบ้านฉันคือจะไม่มีใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> วิเราไปทางนี้ดีกว่าอันนี้เหมือนจะเป็นแบบเข้าไปทาง ทางทาง ร้านกาแฟนี่เราตรงไป ไปฝั่งนี้ เนี่ยบ้านนี้แบบเป๊ะอยู่นะ คือมันไม่มีใครอยู่ใกล้เลยไงอยู่บ้านหลังเดียวโดด โดดเดี่ยว นี่เราไปทางนี้แล้วเราก็ เข้าวัดปรมัยอันนี้โรงเรียนหรือเปล่า feel เนี้ยจะเป็น feel โรงเรียนนะที่แบบว่าหน้าต่างแบบเนี้ย เมื่อก่อนแบบ ตอนอยู่ประถมหน้าต่างโรงเรียนแล้วก็ประมาณนี้แหละอุ้ยมาอยู่ประถมมาละ นานมาก <laughs> ว่าไม่คิดว่าตัวเองจะแบบ พอดูไปดูมาเฮ้ยไม่คิดว่าตัวเองจะแก่ขนาดนี้เลยมันแบบอายุเยอะมากเลยแล้วแบบเฮ้ย ทำไม คือต้องบอกเด็กวัยรุ่นที่แบบว่ายังอายุสิบกว่ายี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สามสิบอะไรเงี้ยเนาะอุ้ยสามสิบ ก็คือ มันแบบ คือระยะเวลาแบบพอมันได้ มาระยะหนึ่งแล้วอะ อ๋อด้านหลังด้านหลังเป็นวัดไผ่ล้อมแต่ว่าไม่ได้ไปแล้วล่ะ <laughs> ค่ำแล้วคือแบบว่าพอมัน ยี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยโหหลังจากนั้นมันจะเริ่มเร็วมากเลยนะปีนึงคือแบบคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะยังไม่ได้หยิบจับอะไรเลยคือธันวาแล้วเนี่ยมกรามกราอันนี้คือจะจะครบเดือนแล้ว ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย คือมันแบบปีหนึ่งมันเร็วมากปึ๊บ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 อะแล้วคือตอนนี้แบบรู้สึกว่าอีกไม่กี่สิบปีก็คือ จะได้แบบ ลาแล้วอะ <laughs> ลาแล้วพี่น้องอะไรเงี้ยมันมันไวขนาดนี้เนาะ สมัยเด็กเราก็คิดว่าแบบอุ้ย อีกนานกว่าเราจะแก่อีกนานกว่าเราจะไปอะไรเงี้ยคือตอนนี้รู้สึกแบบ มันอยู่ไม่ไกลแล้วอะ <laughs> ไวมากอายุ ภายในสิบปี คือถ้าใครแบบว่ายังเป็นแบบว่าเด็กน้อยยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่มัธยมอะไรเงี้ยคืออยากทำอะไรก็รีบทำเนาะ อยากไปแบบ อยากลองทำงานอยากลองเที่ยวแบบธรรมชาติอยากลองปีนเขาอยากลองอะไรเงี้ยคือถ้ามีโอกาสก็ให้ไปทำให้ครบเพราะว่า เมื่อก่อนน่ะเราก็เราก็มั่นใจว่าเราคนหนึ่งอ่ะที่เป็นคนที่แข็งแรงมาก คือมันแบบเอามาเลยให้ทำอะไรทำได้หมด คือปีนเขาทำมันยกของอะไรเงี้ยได้หมดแต่พอแบบอายุมันมาระยะหนึ่งแล้วมันตอนนี้คือรู้สึกแบบร่างกายไม่ไหวแล้วอะ คือแบบโอ้ย นี่ วัด อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไหว้พระก่อนตรงนี้เป็นวัดตรงนี้เป็นพระนอนนะครับ พระนอนพระนอน สาธุ สาธุ เนี่ยไปทางนี้ เราพาเดินชม วัดปรมัยยิกาวาส ตรงนี้ สาธุ เราไหว้ด้านนอกแล้วกัน คือเราแบบ ที่นี่นะมาบ่อย เกาะเกร็ดมามาบ่อยจัด คือบางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกทุกคน เวลามา จนชวนโปโป้ว่าโปโป้ไปเกาะเกร็ดกันโปโป้โอ้ย <laughs> ไปอีกแล้ว <laughs> หลังๆโปโป้เริ่มปล่อยให้มาคนเดียวแล้วเพราะว่ามาบ่อยจัด คือแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอย่างเงี้ยเกาะเกาะเกาะเกร็ดนี่คือมันใกล้มันไม่ได้ใกล้บ้านหรอกแต่ว่ามันมาง่าย นั่งรถเมล์ สายหนึ่งซันนั่งรถเมล์สายหนึ่งศูนย์สี่มา เดี๋ยวเราไปทางนี้ พระพุทธไสยาสน์ อ๋อเดี๋ยวนี้เขาติดกระจกแล้ว อ๋อเดี๋ยวนี้เขาติดกระจกแล้วทุกคนนี่ เพราะว่ามีนกเยอะนะฮะ สาธุ นี่เลย พระนอน พระนอนวัดปรมัยยิกาวาสนะครับ สาธุ มาไหว้พระกัน โอ้สวยมาก นี่สวยมาก วันนี้ไม่มีใครเลย ส่วนมากเขาจะอยู่กันคาเฟ่อยู่ร้านอะไรต่างๆข้างนอกเนาะ คนจะเยอะอยู่ตรงบริเวณด้านนอก สาธุ เดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะทุกคน พระพระนอนนะสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะ เนี่ย แล้วก็ด้านล่าง นี่ส่วนมากคือที่วัดโพก็จะคล้ายๆอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีแบบ ต่างๆอยู่บริเวณฝ่าเท้า สาธุ เดี๋ยวออกไปด้านนอกกันเพราะว่าตอนนี้สี่โมงครึ่งละเดี๋ยว ร้านค้าปิด นี่สาธุ สาธุ นี่นะครับ สมโภชพระอารามครบหนึ่งร้อยห้าสิบปี พระเจดีย์หมูตาว นี่พระนี้ มี วัด จริงๆเราต้องเราไปตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย ไปทางนี้แล้วกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเดินอ้อมมาทางนี้อยู่ดี <laughs> แต่ว่าก็คือพาทุกคนเดินไปดูบรรยากาศก่อนแล้วกัน เนาะ ไป สวยงาม ร้านค้าร้านอะไรเขาก็จะปิดประมาณ หกโมงเย็นนะครับตอนนี้ก็ สี่โมงสี่สิบ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที เข้าทางฝั่งนี้ดีกว่า เนี่ยเวลามาไหว้พระอะไรต่างๆอ่ะถ้าใส่รองเท้าผ้าใบมา <laughs> มันจะยากนิดนึงตรงที่ต้องถอดทุกที่ไง นี่ สาธุ อันนี้เขาเลือก ด้านใน สาธุ ไปทางนี้ดีกว่า นี่ วัดปรมัยยิกาวาส คือตอนนี้มันตอนมืดแล้วนะ ร้านค้าอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ คือจริงๆแล้วอ่ะถ้ามาตอนกลางวันนะร้านค้าจะเยอะมาก ตอนนี้มันสี่โมงจะห้าโมงเย็นแล้วนะฮะ นี่มีร้านกาแฟ ร้านกาแฟ นอกจากร้านนี่ร้านกาแฟด้านนึงก็จะเป็นเจดีย์เอียง ลานบุญนะครับ นี่เราให้อาหารปลาตรงนี้ได้ เดี๋ยวไปเดินดูลานบุญ สาธุ พระเจดีย์มุตาว วัดปรมัยยิกาวาส ประมาณนี้นะครับ สาธุ อ่าเดี๋ยวตอนนี้เดินด้านข้าง ศาลาก็เห็นมีแบบของกิน ยังมีร้านของกินมีอะไรอยู่นะ คือถ้าใครมาก็มาช่วงประมาณแบบสายๆนะ มาตอนเช้าอ่ะสายๆเก้าโมงสิบโมง ขนม ตอนนี้ฉันกำลังจะเดินไปท่าเรือข้ามไปวัดบางจากนะฮะ มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เนี่ยเราต้องเดินไปนี้แล้วก็นู่นมันจะมี ข้ามฟากไป ประมาณนี้นะทุกคน <laughs> มันอาจจะไม่ได้มีอะไรแล้วอ่ะนี่ตลาดชุมชน เพราะว่าเขาปิด เขาปิดแล้ว ค่ำแล้ว ไป ยาวไป
วันนี้ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรล่ะคะ
นี่มีของ มีขนมของกิน
อะไรจ้าขนมโบราณหมากฝรั่งมาดาวดาวแกง
<laughs> คุณลุงคุณลุงไม่ทันลุงไม่ทัน <laughs> เรารีบเรารีบไปแล้วรีบไปลงเรือ <laughs> คุณลุงไม่ทันคุณลุง <laughs> ขายไม่ทันนะคุณลุงบอก วิมีอันนี้ด้วย โอ้ ขนมนมนม นมโบราณนี่ โกโกไม่โก วินมปลาทุกคนนี่มีนมปลามีนมปลาไข่ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่าเดี๋ยวค่อยมา ถ้าแบบถ้าไม่ปิดก่อนนะ เดี๋ยวมาอีกทีหนึ่ง ทอดมันกะลา มันต้องเดินไปแบบ หน้าวัดนู้นเลยอะ ไปเดี๋ยวเดินก่อน คือจุดประสงค์หลักอะเราอาจจะไม่ได้มาเที่ยวเกาะเกร็ดโดยตรงนะ เพราะว่าเรามาบ่อยมาก แต่ว่าเราจะมาวัดบางจากนะครับ เพราะวันนี้เขามีงาน วัดบางจากเขามีงาน เราก็เลยมาวัดบางจากด้วยแล้วก็มาเดินเล่นที่นี่ด้วยคือถ้าจะไปวัดบางจากโดยตรงเลยมันก็ จะไม่ มันก็จะไม่มีอะไรทำไง วันนี้ไปปากเกร็ด โอ้นี่คาเฟ่ ร้านด้านในก็ยังเปิดเต็มอยู่นะห้าโมงเย็นน่ะ ร้านอาหาร ร้านขนม ขนม ขนมไทย โอ้ขนม ขนมไทยหอมมาก
เดี๋ยวร้านไปสี่โมงครึ่ง
ไป เดินต่อ ยัง ยังไม่ถึงเลยทุกคนอีกไกลเลยอะ ขนมไทย ส่วนมากจะเป็นขนมไทยเป็น อื่นๆเนาะไป ไปเดี๋ยวขอเดินก่อน รีบเดินก่อนเดี๋ยวมันจะมืด จะห้าโมงเย็นละ โอ้ ก็ยังมีสี่โมงเย็นก็ยังมีร้านร้านเปิดอยู่แต่ว่าน้อยนะฮะเนี่ยถ้าใครมาก็คือมาฟิวนี้เนาะ อาจจะต้องมาเร็วกว่านี้หน่อยนึง เพื่อที่จะให้มัน มีร้านค้าที่แบบเปิดเต็มๆ ส่วนมากซันมาก็ มาแบบ มาเช้า มาเช้าแล้วก็กลับบ่าย แต่วันนี้เรามาค่ำเพราะว่าเราจะไปเดินงานวัดบางจากซึ่งงานก็เริ่มค่ำๆก็เลยต้องมาตอนค่ำอุ้ยเดินน้ำตอนนี้มาถึงแล้วนี่ เดี๋ยวตรงนู้นเป็นท่าเรือ ท่าเรือข้ามฟาก ท่าเรือข้ามฟากไปวัดบางจาก นี่นี่คือวัด
พรุ่งนี้ก็บอกเขา
ไหนๆมาแล้วก็คือ อ่ะให้ดูด้านหน้านิดนึงแล้วกันนะอันนี้วัดไผ่ล้อมนะครับ สาธุเอาวัดไผ่ล้อม ไหว้พระกันสาธุตรงนี้แล้วกันนะ ทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึงตรงนี้ละ อันนี้ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งแล้วก็ท่าเรือ ท่าเรือที่ไปวัดบางจากนู่นวัดบางจากตรงนู้น ท่าเรือไปตรงนี้แหละ ไป อันนี้อันนี้ก็เป็นวัด สาธุ นู่นนู่นต้องไปลงตรงนู้น ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับ ตอน ค่ำนะ นี่ ด้านในก็คือไปไหว้พระเพิ่มเติมได้สาธุเดี๋ยวขอแบบเดินทาง ไป ทางวัดก่อนนะ อันนี้ไง นี่ไงเรือข้ามฟากไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะข้ามฟากไป วัดแล้ว นี่วัดเสาธงทอง บรรยากาศ เขาต้องไปรอตรงนู้น คนละฝั่ง แล้วมาทางวัดเสาธงทองนะด้านในก็มีวัดไหว้พระแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็คือยังมีแบบร้านคาเฟ่ร้านค้าโอ้มีแบบวินมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยด้วย นี่นะฮะวัดเสาธงทองนะครับจะต้องมาลงเรือตรงนี้แหละนี่ท้องหมา ไป เดี๋ยวรอเรือเพราะว่าเราก็จะต้องแบบ ไปเดินทางไป ฝั่งนู้นมาแล้วเรือมาแล้ว หุย ผัก ผักตบชวา ประมาณนี้นะครับ โอ้โหน้องหมา วัดปิดละ น้องหมา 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 โอ้โห นี่ ไป
เมื่อวานนุกเกือบตกเพราะงี้แหละมันมันเหวี่ยงเรือมันเหวี่ยงเออมันจะเข้าท่าแล้วมันเหวี่ยง วัดบางจากมีงานอ่ะ วัดบางจาก นั่นไงมีงาน วัดบางจากองค์ใหญ่อ่ะ วันเนี้ยวันนี้ดารามา ใช่ร้องเพลงอ่ะ มีงานวัด เก้าวันเก้าคืน วันนี้สอนรามมา สอนราม
ตอนนี้ก็ข้ามข้ามฟากมาแล้วนะฮะจากท่าเรือของเกาะเกร็ดตอนนี้ฟ้าสวยมากเห็นไหม อันนั้นคือเจดีย์นี่เรือข้ามฟากถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยห้าบาทนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยสามบาท ถ้าหลังน่าจะหลังหกโมงอ่ะห้าบาท นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะ เดินริมน้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็ เดินดูบรรยากาศเดินดูธรรมะ <laughs> ธรรมชาตินี่หรือว่าใครจะไปวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้วินมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านขวามือออกมาปุ๊บอยู่ขวามือแต่ถ้าใครไม่เดินเออใครไม่ไปวินก็เดินนะครับเดินแบบ ประมาณแปดนาทีที่เราเดินมาตอนกลางวันสวยมากอู้ดูดิ ท้องฟ้า เวอร์